พาพาภรรเมียมากินหมึกสด
เดี๋ยวจะจะจับแล้วนะอ่ะมันกระโดด
ใส่เลยจับแก้วด้วยจับแก้วด้วย
อันนี้นะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยว
ปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เลย
ดำปีเลยอ่ะ เราจะกินยังไงอะกินได้ใช่ไหม
กินเลยกินเลยกัดเลย
มันจะ
มัน
กระเด็นใส่ตาไหม
ไม่ไม่กระเด็นเรามันนั่นแล้ว กำเลย
มันจะกระเด็นใส่ตาไหมเนี่ย
ไม่กระเด็นหรอก น็อกแล้ว
อืม
ดึงให้ขาดเลย
อืม
ดึงให้ขาด อืม อืม รสชาติเป็นไง อ้าปากดู มันไม่มีหมึกไม่มีหมึก
มันก็รสชาติคล้ายๆกันอะ
อืม
แต่แบบอันนี้น่ากลัว ลองชิมดิ
กินเลย มากินข้าว หวานไหม
หวานค่ะอือหือ ต้องสุดอันเนี้ย
อืม ดึงออก
ขอขอวางไว้ข้างนอกแล้วก็ดูดิ สีสีมันยังไม่นี่เลยนะ
อืม หอมอร่อย